สวัสดีครับ พบกับเบียร์วีรยุทธ์นะครับครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูไก่อายุหกสัปดาห์แล้วนะครับ ครับ ก็เพื่อนๆจะคิดว่าทำไมไก่มันเยอะกว่าเดิมนะครับ ถ้าได้ติดตามก็ ตอนนี้ผมได้จับไก่อีกชุดหนึ่งมารวมกัน นะครับ รวมกัน ใน คอกนี้ให้เยอะจำนวนเยอะขึ้นนะครับ อีกคอกหนึ่งก็ ที่ผมแบ่งไว้ก็อยู่ประมาณร้อยตัว นี้อาจจะอยู่ประมาณเกือบสองร้อยครับ ประมาณสองร้อยนะครับ ตอนนี้ ช่วงเช้านะครับ ก็อากาศค่อนข้างครึ้มนะครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะครับ แต่ลูกไก่ก็โอเคนะครับ ดูแข็งแรงนะครับ ไม่มีอะไร ก็ ครับ หกสัปดาห์นี้ผมจะให้เป็นอาหาร ตอนนี้จะเป็นอาหาร ไก่สิบสี่โปรตีน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นอาหารเม็ดบดนะครับ แต่ไม่เล็กมากนะครับ ไม่เล็กมาก ครับ อันนี้ก็จะเป็นไก่อีกชุดนะครับ ใส่ไม่เยอะนะครับ เพราะว่า พวกนี้จะดูดูตัวเล็กกว่าพวกนี้นิดนึง เพราะว่า สงสัยเขาจะกินอาหารไม่ทันนะครับ ผมก็เลยจับแยก ไว้ ตัวนี้จะเป็นรางอาหารเล็กอยู่นะครับ ก็ช่วยช่วยการอาหารหกได้เยอะ แล้วก็ เป็นรางอาหารที่ รับจำนวนไก่ได้เยอะนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นก็ อยู่ได้ใส่อาหารได้เยอะหน่อย แต่แบบนี้ก็ต้องเติมเรื่อยๆนะครับ ครับ สวยครับ ก็ พันธุ์ ไฮแซกนะครับ สีเขาค่อนข้างจะ ชัดเจนนะครับ สีพวก สีส้มสีแดงนะ ขาวน้อยมาก ถ้าเปรียบเทียบกับพันธุ์อื่นที่ผม ได้เลี้ยงมาอย่างเงี้ย ตัวนี้จะจะออกลูก สีชัดตั้งแต่เด็กเลยนะครับ อากาศครึ้มครับ อาจจะกล้องดูดูไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ หกสัปดาห์ ครับ ถ้าฝนตกบ่อยๆก็แนะนำเพื่อนๆนะครับว่า น้ำก็เสริมวิตามินด้วยนะครับ ใส่วิตามินเสริมด้วย ก็ถ้าพื้น รู้สึกว่าพื้นมัน แกลบน้อยก็เติมแกลบนะครับรู้สึกว่าขี้ขี้ไก่มันจะเยอะเริ่มของผมเริ่ม ขี้ไก่เริ่มเยอะแล้วครับเดี๋ยวก็คงเติมแกลบ ครับ ครับไก่อายุหกสัปดาห์ แค่นี้ละกันนะครับพบกัน คลิปหน้าครับผม